สักคอร์สหนึ่งสั่งได้สักคอร์สหนึ่ง
อะไรนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้พอให้นะ
เขาให้แล้วครับ
พี่พวกอยากอยู่ด้านไหน
ด้านไหนก็ได้
อ๋อมุมหล่อๆได้ไหมออกกล้องครั้งแรก
อ่ามุมไหน คุณฟุ๊กมั่นใจมุมไหน
ไม่ไม่มั่นใจเลยสักมุมครับ
ได้ครับ
อ่า
ถามเกี่ยวกับเรื่องงานครับพี่ฟุ๊กสบายสบาย
ครับ
เรื่องงานค่ะ
มาพร้อมไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะ grand opening
พี่บีค่ะวันนี้ grand opening อย่างเป็นทางการ
grand opening อย่างเป็นทางการแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าก็เอ่อค่อนข้างเตรียมตัวมาสักพักใหญ่ๆแล้วอะค่ะว่าเราจะมี Grand Opening นะคะก็แต่ว่าทุกอย่างก็เหมือนแบบ run ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก่อนจะถึงวันงานก็เครียดเหมือนกันเพราะอยากให้มันออกมา smooth ที่สุดก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่มาทำข่าววันนี้นะคะยังไงฝาก Glow Plus Wellness แล้วก็โรงแรม Brighton Grand Hotel พัทยา
กับตัวนี้
and
ธุรกิจในครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะสำหรับ
นะคะ
Glow Plus Wellness อันเนี้ยค่ะพี่
ค่ะจริงๆแล้วให้พี่ฟุกเล่าเหมือนตอนที่อยู่บนเวที
ครับ ก็คือตั้งแต่โควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะฮะที่โรงแรมไบรตันก็มีส่วนร่วมดูแลผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะฮะตั้งแต่เป็น State Quarantine แล้วก็มาเป็น Hospital นะฮะทีนี้พอเราทำมาได้สักประมาณ สอง ปีเนี่ยเราก็เห็นศักยภาพนะฮะของของแพทย์ไทยนะฮะทีมแพทย์ไทยแล้วก็การบริการแบบอบอุ่นแล้วก็มีมาตรฐานของโรงแรมเราก็เลยพยายามที่จะ combine สองจุดแข็งตรงนี้แล้วก็นำเสนอเป็นแพ็กเกจแบบท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะฮะ
อืม
เพื่อที่จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศนะฮะ attract ทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็นักท่องเที่ยวไทยนะครับฮะก็เลยเป็นที่มาครับ
อืมอย่างในศูนย์มีอะไรบ้างครับผม
ครับ
ในนี้มันมีอะไร
ในศูนย์มีอะไรบ้าง
อ๋อใน
บ้างครับ
มี ไอ วี drip นะคะก็คือจริงๆเราจะต้องมีการตรวจสภาพร่างกายก่อนว่าคนไหนต้องการทำทรีทเมนต์ตัวไหนบ้างก่อนที่เราจะทำทรีทเมนต์แต่ละตัวนะคะเราต้องตรวจก่อนแล้วก็มี
อืม
ไอ วี drip มี Chamber นะคะมี Ice Bathing นะคะมี เอ็ม พี ที Ultra Former นะคะมีเอ่อ Aqua Skin ดูแลเรื่องผิวเกี่ยวกับ Anti Aging นะคะโอ้เยอะมากเลย <laughs> คือแล้ว ไอ วี drip ก็คือแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะเป็นแบบ personalized healthcare นะคะ
แสดงว่าธุรกิจนี้มันก็เกิดมาจากความชอบของเราอยู่แล้วด้วยพี่ก็เลยมาจอยตรงนี้ได้เต็มที่
ค่ะ คือมีความเข้าใจโดยง่ายดายเพราะว่าจริงๆเราอยู่ในวงการเราทำมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
อ่า
ถ้าพูดถึงตอนนั้นยังไม่ wellness ยัง
อ่า
ยังไม่รู้เลยว่า
อะไร
มาจากตรงไหนอะไรยังไงคือเราทำตั้งแต่แบบเข้าวงการเราก็ต้องดูแลผิวพรรณอยู่แล้วอะค่ะมันเป็นสิ่งสำคัญ
อืมทำไมถึงเลือกเป็นที่นี่ครับผม
เพราะว่าเรามีสถานที่ที่อำนวยความสะดวกค่ะแล้วก็บวกกับเรามันเหมือนเราเป็นพรหมลิขิตอะค่ะคือเหมือนเราได้เจอทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้แล้วคุยกันแล้วเหมือนแบบ คุยกันไม่นานแล้วมันคลิกเลย แล้วมันเหมือนแบบว่ามันมี solution ไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเรามีความเห็นที่ตรงกัน แล้วก็การทำแพ็กเกจหรืออะไรต่างๆเงี้ยมันแบบเราอยากจะทำตรงนี้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศอื่นๆ หรือว่าแม้แต่คนไทยด้วยกันที่มาจากกรุงเทพหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมถึงเป็นที่นี่ เพราะว่าบีคิดว่าสถานที่พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวแสงสีเสียงซึ่งครบอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเรามี wellness ด้วยคือมันเหมือนแบบเราเอาความคิดเราเข้าไปใส่อะค่ะ คืออย่างเวลาบีไปต่างประเทศ บีก็อยากไปทำที่อื่นๆ แต่บางทีถ้าเกิดมันใช้เวลานานไป เราก็อาจจะแบบเสียเวลาไปเที่ยวในประเทศในเมืองอื่นๆที่น่าสนใจอะไรเงี้ย แต่ของเรานี่คือแบบใช้เวลาแค่แบบไม่นานนะคะ สองวันหนึ่งคืนก็สามารถทำได้แล้ว แล้วสามารถคุณจะไปเที่ยวต่อที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างใน part ธุรกิจอย่างใน part ปฏิบัติเราทำได้ใน part ธุรกิจเราต้องปรึกษาคุณฟุกยังไงบ้างเพราะมันค่อนข้างที่เป็นอะไรแบบใหม่
ค่ะ จริงๆก็ปรึกษากันเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่เราทำด้วยกันด้วยอะค่ะ ก็เลยเหมือนแบบว่าแชร์ไอเดียกันค่ะ
และหลัง soft opening ไปแล้ว
อืม
feedback เป็นยังไงบ้างคะที่มาถึง
ดีมากๆเลยค่ะ ก็ก็จริงๆก็มีเริ่มมีมีลูกค้ามีมีผู้ที่มาใช้บริการก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังไงเราก็ยังต้องการอีกมาเรื่อยๆได้เลยค่ะ สามารถมาพักที่นี่แล้วก็มาทำ wellness ได้
อืม
ทำ wellness เสร็จปุ๊บสามารถไปเที่ยวต่อได้ในเมืองพัทยา ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองพัทยาก็มีเยอะแยะมากมาย
แต่ก่อนหน้านี้
เรามองการเติบโตไว้ยังไงไหมคาดหวังว่าสักกี่ปีดีที่มันแบบเป็นเป้าของเราอะไรอย่างเงี้ย
ต้องอาศัยผู้พี่ๆช่วยโปรโมทด้วยค่ะ <laughs> ก็จะขอบคุณมากค่ะ
แต่ก็มีแต่ก็มี plan ใช่ไหมครับที่อยากจะ
ค่ะ
ขยายอะไรอย่างนี้มีไหมครับตอนนี้
มีค่ะมีค่ะ
อืม
มีแน่นอน
อย่างคุณฟุกเข้ามาดูแลตรงใน part ของธุรกิจยังไงบ้างถ้าไม่ใน part ของปฏิบัติเราแนะนำเขายังไงบ้างหรือว่ามองยังไง
ครับ คือเราก็มองการตลาดเป็นหลักอะนะฮะคือธุรกิจถ้าจะไปได้เนี่ยก็ต้องมีลูกค้าใช่ไหมครับเราก็เลยพยายามที่จะทำร่วมมือกับพันธมิตรทางการค้านะฮะบริษัททัวร์ต่างๆที่จะนำพานักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาแล้วแพ็กเกจของเราเนี่ยก็เป็นแบบราคาจับต้องได้นะฮะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานคืออย่างลูกค้าส่วนมากที่มามาไทยเนี่ยเขาอยากท่องเที่ยวอยากจะกินอยากจะเที่ยวอยากเปิดประสบการณ์ใหม่แต่สมมุติมีเวลาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในโรงแรมเนี่ยก็เป็นเหมือนกับ one stop service convenient ไม่ต้องไปโรงพยาบาลฮะไม่ต้องไปสถานที่อื่นๆก็คือครบจบในที่เดียวเลยฮะครับ
อืมนอกจากลูกค้าต่างชาติแล้วลูกค้าคนไทยเริ่มสนใจยังไงบ้าง
ฮะลูกค้าคนไทยก็ก็สนใจนะฮะเพราะว่าพัทยาเนี่ยอย่างช่วงช่วง weekend เนี่ยกลุ่ม Family ที่เป็นครอบครัวเนี่ยก็มานะฮะซึ่งเด็กๆเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวตามกิจกรรมของเขานะฮะแต่ว่าผู้ปกครองผู้ใหญ่เนี่ยบางทีก็มากับปู่ย่าตายายท่านก็สามารถมีแพ็กเกจที่เสริมสุขภาพได้ครับ
อืมแต่การทำธุรกิจร่วมกันโอเคใช่ไหมครับ <laughs> หมายถึง
หลายคนจะมองว่าคนสนิทกันมากๆมาทำธุรกิจร่วมกันเดี๋ยวมันจะแบบ
โอเค ค่ะ
เออมีเถียงกันไหมหรือว่า
ยังไงเอออะไรอย่างนี้
หาจุดลงตัวไม่เจอ
เถียงกันไหมไม่
ไม่ไม่เถียงครับไม่เถียง
ไม่เถียงค่ะไม่เถียงค่ะ ส่วนใหญ่จะแบบว่าเราสายกลางอะค่ะ คือจะไม่
อ่ะ
ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยว่าสิ่งที่พี่เขาพูดมีเหตุผลไหมแล้วบีบีพูดมีเหตุผลไหมอะไรอย่างเงี้ยเราฟังเหตุผลกันมากกว่า
อืม
อืมอย่างด้วยบีไปทุกที่มาแล้วเราเอาทุกอย่างมารวมอยู่ในนี้ด้วยป่ะในสิ่งที่เราอยากมี
ให้มารวมอยู่ที่ Focus Wellness ของเรา
เอาจริงๆนะคะเป็นสิ่งที่เราอยากทำ
เออเออ
<laughs> เพราะว่าเรารู้ว่าเราอยากทำอะไรเรารู้ว่าเราต้องการอะไรหนึ่งเราต้องการความแบบสุขภาพดีแน่นอนจากข้างในสู่ข้างนอกใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรที่เราอยากลองอย่าง chamber อย่างเงี้ยเราก็
อืม
นอนทุกวันได้เลยอะ <laughs> ตื่นเช้ามาอะลงไปนอนใน
อืมอืมอืม
chamber ได้เลยเติมออกซิเจนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่าจะเป็น drip วิตามินอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสูตรที่แบบว่าคุยกับหมอว่าเราต้องเติมอะไรบ้างก็ drip เลย
อืม
รู้สึกไหมคะว่าหน้าผอมขึ้น
อ่า
ผอมลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยได้ค่ะ
เออ ก็คือเอาตัวเรานี่แหละการันตี confirm ด้วยตัวเองเลยเออ
ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆของขึ้นเพราะด้วยเรื่องเรื่องอื่นด้วยหรือเปล่าหน้าดูสดใสขึ้นของขึ้นเพราะไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจหรือเปล่า
อะไรนะคะ โอ้จริงๆค่ะ
มีมีชมมาเองนะพี่ไม่คิดไปตรงนั้นจริงๆหรือออร่าอะไร
จะทำคอร์สแต่งงานเหรอ
เขาเขาบอกว่าเดือนของบีอะค่ะเดี๋ยวไปเช็คดูแล้วกันว่าเดือนอะไรก็น่าจะไป
มันมาไหมคะพี่บี
search Google ได้ค่ะเขาบอกว่าเป็นเดือนที่รุ่งค่ะ
เออ เออ
ไม่ว่าจะเปิดอะไรก็แล้วแต่ก็รุ่งค่ะ
เปิดเปิดเปิดธุรกิจก็รุ่งเปิดเรื่องหัวใจรุ่งไหมคะ
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วอะเราก็เหมือนแบบ เราเราเป็นเหมือนแบบทำงานด้วยกันแล้วก็มีอะไรก็คือปรึกษากันตลอดอะค่ะคือการที่เราแบบทะเลาะกันก็คือเรื่องเรื่องงานนี่คือน้อยมากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกเราเป็นคนที่มีเหตุผลทั้งคู่อะค่ะแล้วเราไม่เอาความแบบ แบบความโมโหหรือความอะไรมาแบบหรือความส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยมายุ่งเกี่ยวกับงานเลยไม่มีค่ะ
จริงๆตัดสินใจยากไหมก่อนที่จะร่วม ลงทุนกับ แฟนเราอย่างเงี้ย จริงๆมันตัดสินใจยากไหมสำหรับเพราะว่าบางคนบอกว่าไม่ควรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่อาจจะไม่กล้าเข้า
อืม ไม่ยากค่ะไม่ยากเลยอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่มีเหตุผลค่ะมีเหตุผลดีทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้มีการเอารัดเอาเปรียบอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออค่ะ
เก่งไหมคะ
แล้วก็ต่างคนต่างทำงานในด้านของตัวเองค่ะ
เก่งไหมคะกับการยืนอยู่ตรงนี้ตอนนี้
เขาเก่งแน่นอนค่ะ
มากครับ
ไม่แล้วแล้วคุณฟลุ๊กก็คือยืนมืออย่างนี้ตลอดเวลาแอบถามความรู้สึก
<laughs> ครับ
เขาเกรงแน่นอน
ได้ไหมว่าเหมือนอยู่ต่อหน้าสื่อครั้งแรก
ฮะ ก็กล้องมันเยอะมากเลยไม่เคยเจอกล้องเยอะขนาดนี้เลย
ครั้งแรก
ไม่ชินไม่ชินใช่
<laughs> ไม่ชิน
วันนี้ต้องแต่ง
ไหม
ใช่ครับ
หน้ายังแบบว่าทำตัวไม่ถูกเลยว่าจะแต่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฮะ
อ่ะจริงๆตอนนี้พอหลายๆคนก็รู้สึกว่าเราเริ่มที่เปิดตัวมากขึ้นแล้ว มันมี feedback มาถึงตัวเรายังไงบ้างคะมีคนมาแซวมาอะไรอย่างงี้เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือจริงๆอะไม่ไม่ได้ปิดบังเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเหมือนแบบเราไม่ได้ต้องการที่จะมา show off ว่าแบบเรายังไงอะไรยังไงแต่ว่าวันนี้มันเป็นมันเป็นในส่วนของเรื่องของงานแล้วก็ตามตามมารยาทเนาะเราก็ต้องออกมาพูดเกี่ยวกับงานที่เราทำวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเรากำลังทำงานอะไรกันอยู่อะไรแค่นี้เองค่ะแล้วก็ ลดงานล้วนๆค่ะ
หลายคนอาจจะมองว่าแบบเอ้ยพี่พี่บีวางรากฐานเพื่อว่าอนาคตยังไงหรือเปล่าเพราะหันไปทำธุรกิจ
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยจริงๆคือนอกจากเราเป็นนักแสดงด้วยเราก็อยากมีธุรกิจอย่างอื่นซึ่งจริงๆบีทำเยอะมากเลยนะคะถ้าเห็นในโซเชียลของบีนะคะบีทำเกี่ยวกับครีมมาเจนเต้นะคะก็ยังไงไปฝากดูได้ในช็อป
อืมอืม
Shopee Lazada ได้นะคะส่วนจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนั้นก็ลองมาหาข้อมูลกันดูหรือว่า ดี เอ็ม มาถามบีก็ได้สามารถตอบได้นะคะแล้วก็มีตัวครีมทาหน้าไบเซนเต้เป็นเซรั่มกับครีมนะคะซึ่งช่วยในเรื่องริ้วรอยซึ่งเราก็จะขายที่ Wellness นี้ด้วย
อ่า
ค่ะขายใน Shopee Lazada เหมือนกัน
พี่บีแต่หลายคนอาจจะมองว่าเออการแบบเปิดธุรกิจครั้งนี้มันก็เหมือนกับว่าเราเริ่ม
ค่ะ
open เรื่องความรักเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หมอดูบอกว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งเปิด
จริงเหรอ
อย่าเพิ่งพูด
มีทักเหรอมีคนทัก
<laughs> จริง จริงค่ะแล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอ่ะได้เวลาละ
อ่า
อ่า
เขาเขาบอกอย่างนี้จริงๆกันแล้ว <laughs> จริงๆเขาบอกอย่างนี้จริงๆ
ไม่ อย่างตอนที่เขาทักเรา
ใช่
ค่อนข้างงงไหมหรือว่ามันเป็นจริงไหมหรือว่ามันยังไงไหม
ค่ะ หุยคือ อย่าหาว่างมงายเลยนะเป็นคนไม่ค่อยดูดวงแต่วันนี้ขอพูดเลยกันว่าเขาค่อนข้างแม่นเหมือนกันนะคะแม่นมากๆเลยแล้วก็ในเรื่องหลายๆอย่าง
อ่าอ่า อืม
ขอที่หมอ
มอไหนคะ
ขอที่หมอ
<laughs> อาจจะไม่ใช่เรื่องของเราอะค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องของคนอื่นที่เรารู้มาอะไรเงี้ยคือทำนายอะไรที่แบบว่า ฮะจริงเหรอเฮ้ยมันจริงจริงๆด้วยอะไรเงี้ยทุกอย่าง ทุกอย่างที่เขาทายเกี่ยวกับคนอื่นนะคะที่เรารู้นะมัน smooth เลยอะมันเหมือนแบบขอแบบ จะได้จริงเหรออะไรก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันแปลกมากของเราเขาก็พูดเหมือนแบบว่ายังไม่ไม่ต้องเงียบๆไปก่อน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวดวงเธอจะเริ่มจะเริ่มดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเธอก็จะ ถึงเวลาเปิดเลยเปิดได้
นั่นก็คือตอนนี้
อะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆแต่จริงๆเรากับเพื่อนๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้ปิดอยู่แล้วอย่างเนี่ยพี่เพื่อนๆที่มาพี่จอยจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคนที่รักเราแล้วรู้ว่าเราเป็นคนยังไงอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็เหมือนแบบไม่ไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แปลว่าหมอดูบอกใช่ไหมคะว่าหลังจากนี้คือดวง
สำหรับความ ดวงเปิดละ
งานดวงรักดวงรุ่ง
ความรักจะรุ่งแล้ว
ลุงลุงลุงค่ะ
เขาบอกไหมครับรวม
ลุงลุงลุง
เขาบอกว่ายังไงบ้างคะพี่บี
อะไรนะคะ ก็เขาก็บอกว่าเรื่องงานก็จะดีค่ะ
อืม
ค่ะก็ก็เดี๋ยวฝากเราฝากซีรีส์อังคารคลุมโปง on air พรุ่งนี้นะคะเป็นเป็นวันแรกนะคะยังไงฝากด้วยทาง Netflix นะคะแล้วก็
ถ้าจะถามดีว่าความรักครั้งนี้มันให้ความสบายใจกับเรายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม คือเราพอเราโตแล้วอะเนาะเราก็ค่อนข้างที่จะ คือเหมือน เหมือนมีอะไรก็คือใช้เหตุผลนะคะไม่ใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ เรียบง่ายอะค่ะเรียบง่ายมากกว่าใช้ชีวิตเรียบง่ายด้วยค่ะ
แล้วถ้าถามนิดหนึ่งว่าอะไรที่ทำให้มั่นใจในตัวแบบนี่พ่อหนุ่มคนข้างๆคนนี้
แต่
เอาเอาเขาออกไปก่อน
เขาก็ต้องยืนฟังนี่ไงเขาก็อยาก
เขินแล้วเขินแล้ว
เขาเขินไปแล้วเขา
ฟัง
เขินแล้ว
เขินไปแล้วขอบคุณค่ะ
ๆไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ไปจริง
ไปเลย
ไม่เรายืน
ค่ะ
ยืนมือเกรงมาก
อ่ะ
เกรงเกรงค่ะ
อะอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเออเรามั่นใจในตัวผู้ชายคนนี้
คือของแบบนี้นะคะ
มันตรงกลาง
ค่ะ ของแบบนี้นะคะบีคิดว่า อะไรไม่รู้แหละ แต่กับเราคือมันคือของแบบนี้มันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันอยู่ที่ว่ามันใช่หรือเปล่าหรือว่ามันอยู่ใน
อืม
timing ที่มันแบบว่าเฮ้ยมันมันมันสบายใจอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม สำหรับเราเองเราใช้เวลาพิสูจน์นานไหมกับความรักครั้งนี้กว่ามันจะถึงวันเนี้ย
ค่ะ นานนะคะนานเหมือนกันค่ะก็คืออย่างบีเห็นอย่างงี้บีก็เคยอยู่เป็นโสดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนใช้เวลาคือคิดว่าถ้ามันใช่มันก็ใช่เอง
อืมอืม
อืม
แต่ก็เราก็พยายามไม่เขาเรียกว่าอะไรอะใช้ชีวิตสายกลางค่ะ
อืม
ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปพยายามให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่ามีอะไรไม่โกหกกันเลยไม่เคยโกหกกันเลย
อืม อืม
ค่ะมีอะไรคือบอกกันหมดทุกอย่างค่ะ
อืม
แต่ความรักครั้งนี้ค่อนข้างเป็นบทพิสูจน์ที่บีเยอะเหมือนกันเพราะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องฝ่าฟันอะไรมาเยอะเหมือน
อืม
คือต้องบอกว่าบีเจออะไรที่มันมันหนักหนาสาหัสจริงๆแต่ว่าบีบีเชื่อว่าคนเราเนี่ยเมื่อถึงเวลาไม่ว่าจะเรื่องจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ถึงเวลาที่มันต้อง
กัน
move on มันก็คือ move on
อืม
เราไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะคิดยังไงแต่เรารู้แค่ว่าสิ่งที่เราเป็นเราเป็นคนยังไง
อืม
ตัวตนเป็นยังไงนั่นคือสิ่งที่มันพิสูจน์ให้เราให้ให้ทุกคนให้ไม่ต้องให้ทุกคนเห็นให้ให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างเรามากกว่าเขาได้เห็นว่าจริงๆแล้วเป็นคนยังไงค่ะ
สำสำหรับเราเหนื่อยไหมกับสิ่งที่มันเจอมาก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะได้ออก
จริงๆตัวคุณฟุก
เอ่อบีคิดว่าเขาเรียกอะไรอะเอ่อการฝ่าฟันอุปสรรคทุกๆอย่างอะค่ะมันมันเหนื่อยอยู่แล้วมันเสียใจอยู่แล้วมันท้ออยู่แล้วแต่บีเชื่อว่าคนที่รักเราและเขารู้ว่าเราเป็นยังไงจริงๆเขาก็จะอยู่ข้างเรา
มา
อืม
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราต้องเป็นคนไม่ดีนะคะเรามั่นใจว่าเราเป็นคนดีแต่คือคนอื่นไม่รู้ไม่สนแต่ว่าบีคิดว่าคนที่ใกล้ชิดเราที่เขารู้ว่าเราเป็นยังไงมันมันจะมันจะเห็นได้เองโดยที่เราแบบไม่จำเป็นต้องพยายามให้เขาเห็นว่าเราดีแต่เขาจะเห็นได้เลยตั้งแต่แรกเลยว่าเออเธอเธอดีอะเธอไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ด้วยความที่เราอยู่หน้าสื่อเราก็ค่อนข้างโดนพูดโดยที่เรายังไม่ได้ตอบอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยกับท้อแท้กับสิ่งที่คนไม่รู้แต่พูดไปก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
วิจารณ์เราไปแล้วตัดสินเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
บีไม่ค่อยแคร์เรื่องสื่ออะค่ะเพราะว่าเนื่องจากบีไม่ใช่เด็กๆแล้วบีก็โตแล้วมีวุฒิภาวะพอที่จะรู้ว่าเราควรจะต้องแคร์ใครอย่างสื่อหรือแบบบางทีที่เขาเขียนไว้ก่อนแรงๆหรือว่าแม้แต่คนที่มาเล่นโซเชียลแล้วมาด่าเราแรงๆโดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่ไม่สนใจอยู่แล้วเพราะเราคิดว่ามันไม่ไม่ไม่ได้มีผลดีกับชีวิตเรา
อืม
และอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกเรามีคนที่เขาอยู่ข้างๆที่เขารู้มาตลอดว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องพยายามจะทำให้โชว์ว่าเราเป็นคนดีนะเราก็แค่ใช้ชีวิตของเราเขารู้เขาก็รู้ใครไม่รู้ก็เราก็ปล่อยผ่านแค่นั้นเองค่ะ
อืม
พี่บีขออนุญาตถามคือก่อนหน้านี้พี่วีลงรูปแล้วมันมีแหวนตอนช่วงมันก็เลยเกิดเป็นเรื่อง
หลายคนบอกว่ามั่นแล้ว
อ๋อ
เออมันก็เลยเกิดคำถาม
ไม่ได้ใส่มาค่ะไม่ได้ใส่มาวันนี้ค่ะ
เออ
กลัวหายไม่ใช่อะไร
แล้วแล้วมันคืออะไร
ค่ะ
ก็คือแหวนมั่น
คือเป็นแหวนหมั้นไหมคะ
คือ อืม เคยพูดไปแล้วว่าอันเนี้ยเกรงใจมาพูดตรงนี้ <laughs> คือเป็นแหวนที่คุณแม่เอามาให้ค่ะ
อืมคุณแม่ของ
แม่พี่เขา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ต้องขอพูดเพราะว่ามันก็เป็นความจริงเนาะ
อืม
อย่างที่บอกว่าเขาเห็นอยู่แล้วว่ามันคืออะไร เขาก็
อืม
เขาก็โดยที่แบบเขามั่นใจอ่ะ เขา เขารู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหมือนเป็นการจองไว้แล้วแหละ
ถ้าคุณแม่เอามาให้
ก็ยอมรับอะไรอย่างเงี้ย ท่าน
อ๋อ
อืม
พูดไว้ว่ายอมรับ
แสดงว่า
แต่ว่าไม่อยากพูดถึงท่านเยอะ ปล่อยให้
อ่ะ
เข้าเข้าเข้าใจค่ะ
ให้ ให้ท่าน
ให้เขาอยู่
แต่ก็คือเป็นเรื่องดีเรื่องราวดีๆที่
ใช่ใช่ อย่างที่บอกว่าเรา เราเป็นคนยังไงเขารู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่เราต้องพยายาม
อย่างนี้
อืม
ใกล้จะมีข่าวดีไหมคะ
ค่ะ
หลายคน
อุ๊ย นี่ก็ข่าวดีแล้วนะคะ เปิด
เพราะว่า
ดีกว่านี้
เปิดแกล
วันนี้เป็น step ไงพี่บี
ดีกว่านี้ดีกว่านี้
ค่ะ
วันนี้เป็น
ค่ะ
ข่าวที่
ก็
step
ยิ่งดีกว่านี้ไป
ซึ่ง
ค่ะ
อีกอย่างเงี้ยมีไหม
ซึ่งที่นี่เลยซึ่งจัดที่นี่เลย
จะขอเรียนเชิญด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีโปรโมท <laughs> ถ้า ถ้าเกิดพวกพี่แบบโอเคหน่อย หนูจะเชิญมาโปรโมทนี่ด้วย ทเวล เอ็มเป็น
เอ
convention นะ
ได้
อ
คะที่จุคนได้เกือบ
เลยค่ะ
เอ่อ สองพันห้าร้อย
เห็นไหม
ถึง สองพันเจ็ดร้อย คนนะคะ
แต่ที่นี่
ไม่ปีเมื่อไหร่
จะสร้างเสร็จในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
ก็แต่งตุลานี้เลย
ค่ะ แต่ว่าจะ Grand Opening เมื่อไหร่อาจจะเป็นปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าค่ะ
แสดงว่าเราก็เป็นคู่แรกของที่จะเปิดฮอน
อันนี้เลย
หรือเปล่า
มาหรือเปล่าล่ะ
อามา
ชวน
จริงนะ
ชวนมาอยู่แล
ด้วยความที่
้ ว
เดี๋ยวจัดคอนเสิร์ตเลยนะ
เราต้องอยู่เป็นสักขีพยานตลอด
ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์เราคล้ายกันด้วยไงหลายคนก็เลยมองไปถึงว่ามันน่าจะมีวันนั้นเกิดขึ้นแน่ๆในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องบี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ คือถ้าถามว่าเรื่องแต่งงาน อ่ะพูดตรงๆเลยนะ
อ่า
เราไม่อ้อมค้อมอ่ะ
เราไม่อ้อมแล้ว
เรื่องแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ย บีเป็นคนไม่ซีเรียส
อ่า
ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องจัดงานแต่งหรืออะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เขาก็เคยถามค่ะว่าเอาไหม เอาไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่เราอะรู้สึกเสียดายตังค์ในเศรษฐกิจแบบนี้
แต่ฮอพร้อม
แต่ทุกอย่าง
แต่ว่า
นะคะ
แต่ทุกอย่างมัน
สถานที่ไม่น่าแพงนะคะสถาน
แต่ที่
ค่ะ
ที่น่าจะได้แล้วนะคะสถานที่
ไม่ต้องจ่ายตังค์
ใช่แต่ว่ามันก็ลงทุนอ่ะ มันก็ต้องลงทุน ถ้าทำก็ต้องแบบ
อืม
ก็ต้องแบบดีอะไรเงี้ย แต่มี มีแบบ plan ว่าแบบอาจจะเชิญเพื่อนๆมากินข้าวอย่างเงี้ย
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่มันวางแผนมามันก็คือสู่การแต่งงานนะทั้งแหวนมั่นทั้งแม่เขา happy
สถานที่
ทั้งเขาถามเราเหลืออย่างเดียวว่าเจ้า
ค่ะค่ะ
วันที่เมื่อไหร่
สาวจะ say yes ไหม
เออ
อุ้ยเราก็
เอาเรา say yes
ถ้าสวม สวมแหวนไปแล้วนะ
เออ
แค่พิธีการ
วันนี้ไม่ได้เอามานะคะ
แต่
แต่
เป็นไงล่ะของก็แรง
แต่
แต่
แต่ว่าในอีก part หนึ่งคนก็มองว่าใน
ค่ะ
ไอ จี ทั้งคู่ก็คือค่อนข้างข้างรักลงรูปแบบอืม
<laughs> จริงเหรอคะอ๋อ ไม่ ไม่ลงนะ บีไม่ได้ลงเลยนะคะ
อืม
ค่ะ คือเขา อย่างที่บอกเขา เขาเหมือนเขาก็ชิลๆของเขาอยู่แล้วคือเหมือนเราไม่ได้แบบ
ปกติไลฟ์สไตล์ปกติเลย
ตั้งใจ
โอ้ปิดเลยหรืออะไรเงี้ย คือเราใช้ชีวิตปกติเลย อย่างที่บอกใครจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจเราไม่ได้ ไม่ได้สนใจเลย เรามุ่งหน้าเป็น เป็นเราในทุกวันนี้ เราก็ทำงาน
อืม
หาเงินเลี้ยงครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยคือจบแล้วค่ะเราก็ใช้ชีวิตเรื่องอื่นอย่าไปคิดมากเลยเพราะว่าบีว่าชีวิตสมัยเนี้ยมันมันมาเร็วไปเร็วอะเรามีชีวิตอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทำตอนนี้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักครอบครัวตัวเองดูแลครอบครัวตัวเองดูแลคนรักซึ่งกันและกันดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทำงานให้มีประสิทธิภาพในทุกๆอย่างที่เราทำนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตแล้วก็
อืม
สุดท้ายแล้วก็เกิดแก่เจ็บตายสุดท้ายแล้วก็ตายจากโลกนี้ไปแล้วก็ นั่นแหละค่ะแต่ถ้าอยากมีอายุที่ยืนยาวอย่าลืม Go Plus Wellness ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆยืนยันว่าเราก็ยังอยู่วงการบันเทิงนะ
เดี๋ยวเปิดละครเดือนหน้าค่ะประมาณเดือนสองเดือนหน้าค่ะ
เออ แบ่งยังไงบ้างแบ่ง part ยังไงบ้างที่ต้องกลับมาทำงานเป็น routine เป็นนักแสดงท่านหนึ่ง
คือตอนนี้พอจบจากงานนี้นะคะเดี๋ยวบีก็จะไปโฟกัสเรื่องการเรียนภาษาจีน
อ่าเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าเพราะว่าเรื่องใหม่เรายังไง
ต้องพูดภาษาจีนค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทำให้ดีที่สุดเหมือนกันเพราะว่าก็เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่รับเอ่อได้มอบหมายให้เราทำตรงนี้เราก็ไม่อยากจะทำให้การแสดงของเราแบบว่ามันรู้สึกผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้มันดีที่สุดค่ะ
อันนี้เป็นซีรีส์เหรอคะที่ต้องพูดภาษาจีนหรือว่ายังไง
ค่ะ เป็นช่องวันนะคะ
อ๋อ
ละครของช่องวันใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้รับน้อยลงใช่ไหมครับเพราะ
แต่ว่าคือมันก็ต้องแบ่งเวลานะพี่บีเพราะว่าอันนี้ก็คือ
เออ
ค่ะ
แบบ
มีธุรกิจ
ธุรกิจหลักของเรา
เออ
แล้ว
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ คิดว่าทำได้ค่ะเพราะว่านี่คือสิ่งที่เราเข้าใจและเราก็ชอบตรงนี้อยู่แล้วด้วยอะค่ะอย่างที่บอกเราเปิดเองเราก็ทำเองด้วยเลย
อืม
เสริมความสวยให้ตัวเองด้วยแล้วก็อยากให้เอ่อคนที่มาใช้บริการเนี่ยเขามีสุขภาพที่ดีกลับไปด้วยค่ะ
อื
ค่ะแล้วก็อยากให้มาทำมาพักที่นี่แล้วก็มาเที่ยวเมืองพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีมากๆนะคะ
ม
ได้
อืม
คือพอบีได้แบบเมื่อก่อนก็มาไม่บ่อยหรอกแต่พอช่วงนี้มาบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าเราก็แบบไปหลายที่แล้วอะก็มีสถานที่ที่เราแบบชอบเยอะแยะเลยค่ะ
อืมจริงๆพอลูกค้ามาใช้เราได้คุยกับเขาบ้างไหมว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับ
คุยค่ะ
ได้พักก็เออ
คุยค่ะ อย่างเอ่อ ก็เยอะอะคุยคุยเยอะอะค่ะจริงๆเรามีหลายตัวมากยังไงอยากให้ไปลองดูก่อนพอได้ทำแล้วจะรู้สึกดีจริงๆอะค่ะอย่างที่บีอะอย่างบีมีมีตัวประจำที่บีทำอยู่ก็คือ บี Glow ชื่อว่า บี Glow เป็นวิตามินรวมนะคะแล้วก็เป็นตัวที่เสริมเอ่อมีมีอาหารเสริมเข้าไปในร่างกายเยอะแยะมากมายเลยทำแล้วรู้สึกแบบ fresh แล้วก็ขนาดนี่นอนน้อยมากๆเพราะว่าปั่นงาน
อืม
งานนี้คือไม่ไม่ได้หยุดเลยทานข้าวก็น้อยมากๆด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่ายังมีแรงแล้วก็สมองมันก็เหมือนทำงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมอย่างพอมันสำเร็จแล้วเราอยากขยายไปแบบ ที่อื่นไหมอย่างกรุงเทพหรืออย่างภูเก็ตที่ที่เราเคยไปอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็อยากทำกรุงเทพค่ะค่ะแต่ว่าจริงๆเราก็ลุยที่นี่ก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าที่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวอะค่ะแล้วก็ อย่างที่บอกค่ะอยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมามาสเปนหรือว่ามาเที่ยวเมืองพัทยาหรือว่าประเทศไทยจะที่ไหนก็ได้จริงๆแล้วค่ะเพื่อให้เศรษฐกิจของไทยอะมันมันดีนะคะมีกินมีใช้ค่ะ
อ่าสุดท้ายฝากค่ะที่โรงแรม
อ่ะฝาก ฝากเชิญมาอีกทีเลยค่ะ
ค่ะ
ไหน
โรงแรมอะไร
มายังไงเปิดยังไง
ฝากโรงแรมไบตันแกรนด์โฮเทลคอนเวนชั่นพัทยานะคะนอกจากมาพักที่นี่แล้วนะคะก็สามารถมาทำ Glow Plus Wellness ได้นะคะ
อันนี้ไม่ใช่ของโกพันหรือเป็น
ซึ่ง
พี อาร์ ขายได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
เป็นเป็นเป็นซี
เป็นทุกอย่าง
อีโอที่นี่ค่ะ
เป็นทุกอย่าง
ก็ช่วยที่นี่ด้วยค่ะ
เออเดี๋ยวเดือนตุลาค่อยมาอัปเดตอีกทีนะครับ
ค่ะ
อ่า
ว่าจะมี
ว่าว่าพี่จะมีโอกาสได้มาร่วมงานใหญ่ของเราไหม
เออ
เดี๋ยวก่อนถ้าเชิญมามาไหม
เออ มา
ป้าป้าบอก
พี่บีจำหน้าไว้เลยพี่บีจำหน้าไว้เลย
ทุกอย่าง
จำหน้าไว้เลย
แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยว
อยากให้มาช่วยเต้นกันมานะ
แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะเชิญพี่ๆลองไปเยี่ยมชม
อ่า
อ่า
Go Plus Wellness แล้วก็เชิญทำทรีทเมนต์ด้วย
มีอะไรเยอะค่ะเราจะก็
เราเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เอ่อออมขอ
ขอบคุณค่ะ
ไปไปเดี๋ยวพี่บีตรงนี้สั้นๆ
ได้เลยค่ะ